สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Triple Two gunpla นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้า spraybooth ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในชุดเนี้ยมันแถมอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของมันกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า spraybooth ตัวนี้นะครับ ความกว้างความยาวความสูงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ เรามาดูสิ่งที่แถมมาอันดับแรกกับเจ้า spraybooth ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้าพัดลมขนาด หก นิ้วนะฮะ ความเร็วความแรงของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการดูดละอองสีนะครับ แถมเจ้าพัดลมตัวนี้เนี่ยยังมีสวิตช์เปิดปิดเพื่อให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วยครับ แถมยังมีท่อเฟล็กความยาวประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าๆเพื่อให้เราใช้ดูดอากาศไปสู่ภายนอกบ้านด้วย ดังนั้นหมดกังวลเรื่องกลิ่นภายในบ้านแน่นอนครับ แท่นหมุนที่มีมาในชุดก็ทำให้เราพ่นชิ้นงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกำลังการดูดของเจ้า spraybooth กันดูดีกว่าครับ สำหรับวัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็น plywood นะครับในส่วนของโค้งด้านบนที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเขาก็จะฉลุเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นมาด้วยนะครับ ส่วนข้อแนะนำเพิ่มเติมที่ผมจะเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวปืนกาวนะครับ ยิงอัดตามขอบไปอีกทีนะครับ ซึ่งเจ้าปืนกาวเนี่ยมีขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปในราคาที่ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ สำหรับด้านบนก็มีพื้นที่สามารถนำอุปกรณ์หรือสีที่เราใช้งานมาวางเพื่อสะดวกต่อการทำงานได้อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า spraybooth ชุดนี้นะฮะ หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ร้าน Triple Two gunpla นะครับ ทั้งใน Facebook หรือใน Line แอดก็ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ